สวัสดีค่ะ เจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะ ในช่อง Keetar Studio ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มาพูดคุยกันอีกแล้วนะคะ ก็ต่อจากคลิปที่ผ่านมานะคะ ก็ยังคงอยู่ที่เดิมนะคะ ก็วันนี้นะคะก็จะมาพูดคุยนะคะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะคะท่านไหนที่มาอยู่ต่างประเทศนะคะ แล้วมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเหงานะคะ เศร้าเหมือนตัวเอง มีความรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะสำหรับคนที่มาที่นี่แล้วไม่ได้ทำอะไรนะคะ ก็ตามหัวข้อเลยนะคะ มีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่านะคะ ก็มีหลายๆคนนะคะ มีพี่ๆหลายๆคนนะคะ ที่มาอยู่ต่างประเทศนะคะ ก็ยกตัวอย่างที่อิตาลีแล้วกันนะคะ ก็คือยกตัวอย่างตัวเองแล้วกันนะคะ ก็คือต้ามาอยู่ที่นี่เนี่ยมีความรู้สึกยังไงนะคะ มาอยู่ที่อิตาลีมีความสุขดีไหมนะคะ มาอยู่ที่อิตาลีแล้ว คือ เราได้ทำงานหรือเรามีอะไรทำไหมนะคะ ก็นะคะ คือต้ามาอยู่ที่อิตาลีตอนแรกๆยอมรับว่ารู้สึกเหมือนตัวเองเนี่ย ไม่มี อะไรอ่ะ ก็คือเหมือนว่าคือเราไม่ได้ทำอะไรก็คือเราได้เรียนอย่างเดียวนะคะ เราก็มีความรู้สึกว่าเรากำลังขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งในชีวิตนะคะ ก็ คือในชีวิตของของต้านะตั้งแต่เรียนจบมานะคะต้าก็จบมาที่มหาลัยมหาในในประเทศไทยเนาะก็มหาลัยนะคะ ก็เรียนจบปุ๊บก็ได้ทำงานนะคะ ก็ทำงานมาเรื่อยๆนะคะ ก็ นานที่สุดนะคะ ก็คือเป็นคุณครูนะคะต้าก็สอนมาเกือบ แปดเก้า ปีนะคะ ก็สอนมาเรื่อยๆนะคะ หลังจากที่ รู้จักกับแฟนคนนี้นะคะ ก็เลยตัดสินใจที่จะมาอยู่ที่นี่นะคะ ก็เลยได้ลาออกนะคะ ลาออกจากงานที่ตัวเองหลักที่ตัวเองชอบนะคะ ถามว่าอยากจะลาออกไหม ก็ในใจลึกๆก็ไม่ได้อยากลาออกนะคะ แต่ว่าถ้าเราจะมาอยู่ที่นี่นะคะ เราก็ต้องลาออกจากงานที่เราชอบใช่ไหมคะ หลังจากที่เรามาอยู่ที่นี่นะคะ ต้ารู้สึกว่าเหมือนเราขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งนะคะ เราไม่ได้ทำงานคือไปเรียนนะคะ เหมือนกับเด็กเลยนะคะ ก็ไปเรียนอย่างเดียวนะคะ ไปเรียนเรียนภาษานะคะ เพราะว่าคือคนที่มาที่นี่คือต้าพูดไปก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ คลิปก่อนๆว่าคนที่มาอยู่ที่เนี่ยนะคะ จะต้องเรียนภาษานะคะ สำหรับใครที่มาอยู่ที่นี่มาอยู่กับแฟนนะคะ แล้วแฟนไม่ให้ไปเนี่ยก็ พยายามนะคะ ก็คุยกับแฟนว่าอยากจะฝึกภาษา เพราะว่าการเรียนภาษานะเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะสำหรับคนไทยนะคะที่มาอยู่ที่ที่นี่นะคะที่อิตาลีนะคะ หากเกิดว่าเรานะคะไม่มีความรู้ในเรื่องของภาษาเนี่ยเราก็จะไปทำงานที่ไหนได้นะคะ ก็คือต้องไปทำงานกับคนไทยนะคะที่อยู่ที่นี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารไทยนะคะ ซึ่งมันก็น้อยมากๆเลยนะคะ ในร้านอาหารไทยนะคะ คนไทยที่นี่ก็ไม่ใช่ว่า น้อยนะก็เยอะอยู่นะคะก็เยอะนะคะสำหรับคนที่มาอยู่ที่นี่ก็ได้ภาษาแล้วเขาก็จะได้เปรียบนะคะเขาก็จะทำงานในส่วนงานอื่นๆที่ได้เงินเดือนเยอะๆนะคะส่วนคนที่ยังไม่ได้ภาษาเนี่ยมันก็ต้องหางานยากหน่อยนะคะ แล้ว ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารนะคะร้านนวดนะคะแล้วก็ ขายของออนไลน์ต่างๆนะคะสำหรับคนที่มีความสามารถในเรื่องของการคือมาอยู่ที่นี่แล้วเขามีใบนะคะใบที่พำนักใบอะไรที่อยู่ที่นี่แล้วเขาสามารถที่จะทำการขายออนไลน์ได้ที่นี่นะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ยุ่งยากอยู่เช่นกันนะคะสำหรับการขายของออนไลน์นะคะเพราะเราต้องเสียภาษีต้องอะไรเยอะแยะมากมายนะคะถ้าเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ใช่ว่าเราจะทำได้ง่ายๆเหมือนบ้านเรานะคะที่ไทยเนี่ยสมมุติว่าเราอยากจะขายของเนี่ยเราก็ ติดต่อนะคะหรือเราจะผลิตเองนะคะเราก็ติดต่อโรงงานหรืออะไรก็ตามแต่นะคะที่เราอยากจะทำเป็นผลิตภัณฑ์ของตัวเองนะคะแล้วเราก็สามารถที่จะขายนะคะแต่ถามว่าขายเราก็เราก็รู้ใช่ไหมคะว่าเราจะทำอย่างไงบ้างนะคะแต่ที่นี่มันมีขั้นตอนมีอะไรหลายๆอย่างนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคือต้าเนี่ย สั่งของที่ไทยนะคะคือด้วยความที่เราก็ไม่รู้เนาะสั่งของที่ไทยนะคะสั่งของที่ไทยแล้วนะคะก็ มาถึงที่อิตาลีเขาจะต้องตรวจสอบนะคะว่า ของที่เราสั่งเนี่ยมันเป็นอะไรนะคะถ้าเราจะสั่งอะไรมันต้องมีใบกำกับ อะไรใบกำกับภาษีอะไรเรียบร้อยมาทุกอย่างนะคะถ้าเกิดว่าเราไม่มีนะคะก็เท่ากับว่าเราสั่งแล้วเราก็จ่ายเงินฟรีนะคะอันนี้ก็เป็นบทเรียนให้กับตัวต้าเองนะคะก็คิดอยู่นะคะว่าจะทำยังไงบ้างนะคะทีนี้นะคะก็ย้อนกลับไปที่การเรียนภาษานะคะสำหรับใครที่มาที่นี่นะคะแล้วก็แฟนไม่ให้ไปเรียนหรือเราอยู่ห่างไกลที่เรียนนะคะก็ให้คุณเรียนออนไลน์ก็ได้นะคะคือเขามีเรียนออนไลน์เรียนเองเลยนะคะฝึกเองเลยนะคะอย่าไปท้อกับชีวิตนะคะให้ให้ให้ทุกคนนะคะ เรียนออนไลน์มีเรียนออนไลน์ทั้งครูคนไทยและทั้งครูคนอิตาเลียนนะคะมี YouTube นะคะเราก็สามารถที่จะเรียนออนไลน์ได้ฟรีนะคะสำหรับคนที่ อยากจะฝึกภาษาหรือใครที่ก่อนที่จะมาเนี่ยคลิปก่อนนั้นก็บอกว่าให้ฝึกภาษามาก่อนนะคะมันจะได้ง่ายนะคะและก็รวมไปถึงอาชีพที่เราจะสามารถทำแล้วก็สามารถที่จะมีความสามารถติดตัวเรามาได้นะคะไม่ว่าจะเป็นการนวดนะคะการทำซูชินะคะ ซูชินะคะก็ใครที่ทำได้เนี่ยคือร้านที่เนี่ยร้านซูชิเนี่ยมันก็มีร้านช็อปเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็ร้านญี่ปุ่นร้านจีนที่เขาทำเกี่ยวกับซูชินะคะเราก็สามารถที่จะไปทำได้ถ้าเกิดว่าเราได้พอที่จะสื่อสารภาษาเขาได้นะคะก็สำหรับคนที่มาแบบ เป็นวีซ่าท่องเที่ยวอะไรเงี้ยมันก็จะไปทำงานไม่ได้นะคะถ้าเกิดว่าไปทำงานก็จะเป็นในส่วนของอ่าเงินเงินดำนะคะมันก็ถ้าเกิดว่าเขาไปตรวจเราก็มีโอกาสที่จะโดนจับได้นะคะฉะนั้นแล้วคนที่แต่งงานอะไรมาเนี่ยมันจะง่ายกว่านะคะมันก็จะง่ายกว่านะคะเพราะเราสามารถที่จะไปทำอะไรก็ได้เพราะว่ามันจะมีเอกสารอะไรครบถูกต้องเราสามารถทำงานได้นะคะอันนี้ก็จะฝากไว้สำหรับคนที่มาอยู่ที่นี่นะคะ ค่ะ และทีนี้นะคะ คนที่มาอยู่ที่นี่แล้ว คือกรณีที่เป็นโรคเหงาซึมเศร้านะคะ ก็ต่ออีกนิดนึงนะคะ เหงาซึมเศร้านี่ก็คือเกิดจากการที่เราเนี่ยห่างจากบ้านมานานนะคะ แต่ก็มีความรู้สึกเหมือนก็ถามตัวเองเหมือนกันว่า เออ เราเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่านะคะ คือบางทีก็เหงา บางทีก็ เหมือนตัวเองไม่ไม่ไม่มีความสามารถนะคะ เวลาเราไม่ได้ทำอะไรเหมือนตัวเองไม่มีความสามารถนะคะ เหมือนตัวเองขาดอะไรไปสักอย่าง เหมือนตัวเอง ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ เป็นเงาเงาเป็นเครียดบางครั้งนะคะ เราต้องหาอะไรทำนะคะ ก็ขอแนะนำเราต้องหาอะไรทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานบ้าน ไม่ว่าจะเป็นคือ YouTube ที่ต้าทำเนี่ยก็คือเกิดจากการที่ต้าเนี่ยไม่ได้ทำงานนะคะ ต้าก็ฝึกด้วยตัวของต้าเองนะคะ ก็ฝึกโดยการอัดวิดีโอนะคะ ไปเที่ยวตรงนั้นไปเที่ยวตรงนี้โดยที่ตัวเองไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่า YouTube เนี่ยมันสามารถที่จะสร้างรายได้ได้ด้วยซ้ำไปนะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ เราก็คิดว่าตัวเองชอบอะไรทำอะไรก็สามารถที่จะอัดวิดีโอลงไปนะคะ แล้วก็อัปโหลดลงในช่อง YouTube ของเรานะคะ เราก็สมัครใช้ Gmail สมัครธรรมดานะคะ แล้วก็อัปโหลดวิดีโอลงไปนะคะ เขาก็แล้วก็เปิดเป็นสาธารณะให้กับคนที่เขาสนใจในเรื่องที่เราพูดสนใจในเรื่องที่เราทำนะคะ เขาก็จะเข้ามาดูแล้วก็เขาก็จะกดติดตามให้เราเองนะคะ ค่ะสำหรับใครที่กำลังเหงากำลังเศร้าอยู่ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ตัวเองก็เศร้าเหมือนกันนะคะ บางทีต้าก็นั่งแล้วก็ร้องไห้เหมือนกันนะคะ คือด้วยความที่แบบว่าคือไม่ได้ เครียดที่ตัวเองไม่ทำงานนะคือความรู้สึกบางครั้งนะคะ มันรู้สึกเหงาๆเพราะว่าเรามาอยู่ที่นี่เนาะเราก็ห่างบ้านห่างเพื่อนนะคะ มาอยู่ที่นี่ต้องหาเพื่อนใหม่นะคะ เพื่อนที่นี่ก็ไม่ใช่ว่าจะเยอะมากมายนะคะ เราก็ต้องเลือกที่จะคบด้วยว่าเพื่อนนะคะ ที่นี่เนี่ยเขาเป็นใครยังไง แล้วทีนี้คนอิตาเลียนเนี่ยก็น้อยมากนะคะ ที่จะเป็นเพื่อนกับเรานะคะฉะนั้นแล้วก็ให้ทุกคนสู้ๆนะคะสำหรับคนที่คิดจะมาอยู่ที่นี่นะคะ หรือคนที่อยู่ที่นี่แล้วก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะ โอเค ก่อนที่จะจบนะคะ ก็ต้องขอขอโทษด้วยนะคะ ที่พูดวกไปวนมานะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ก่อนอื่นอย่าอย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตาด้วยนะคะ โอเค ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ